สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ มาพบกับครูน้ำเช่นเดิม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นอนุบาล สาม ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูน้ำจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องการหาผลลบในแนวตั้งนะคะ อ่าก่อนอื่นเลย เด็กๆเปิดใบงานนะคะ ไปหน้าวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อ่า ใบงานของเรานะคะ ก็จะเป็นหน้านี้เลยนะคะ อ่า อ่า เด็กๆช่วยกันเปิดหานะคะ เจอกันหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วเรามาฝึกการทำใบงานกันเลยค่ะ อ่ะ เด็กๆมาดูนะคะ วิธีการทำใบงานนะคะ ก็คือเราจะหาผลลบในแนวตั้งนะคะ แต่เราจะใช้รูปภาพแผนภาพนะคะ ในการหานะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมานับรูปภาพในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ว่ามีกี่รูปนะคะ อ่ะ เด็กๆช่วยกันนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า รูปภาพทั้งหมดมีแปดรูปนะคะ อ่า มีแปดอัน มีแปดรูปนะคะ เราก็จะใส่หมายเลขแปดนะคะ ในหลักหน่วย อ่า ทีนี้เราได้แล้วว่าจำนวนทั้งหมดนะคะ ของหม้อหุงข้าว มีทั้งหมดแปดอันนะคะ เราก็ได้เลขแปดมาแล้วนะคะ ทีนี้ลบ อ่า เครื่องหมายลบนะคะ เครื่องหมายลบก็คือการหักออกนะคะ เราก็มาดูว่าเขากากบาทกี่รูปนะคะ อ่า รูปหม้อหุงข้าว เราก็จะมานับนะคะ อ่า ลบก็คือการหักออกนะคะ อ่า เราก็จะมานับว่าเขาไม่เอาหม้อหุงข้าวกี่อันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ก็คือสามอันนะคะ อ่า เราก็จะได้เลขมาแล้วนะคะ ก็คือแปดลบสาม อ่า อ่า เด็กๆชูนิ้วทั้งแปดนิ้วขึ้นมานะคะ อ่า ลบสาม อ่า ชูแปดนิ้วขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ลบออกสามนิ้ว อ่า แปดลบสามเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย แปดลบสามก็คือเท่ากับห้านั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ อ่าเด็กๆพอที่จะเข้าใจการทำใบงานหรือยังคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เด็กๆลงมือทำใบงานเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูน้ำก็ขอจบการเรียนการสอน รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นอนุบาล สาม ไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ